สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อ่ามาหาโซ้ยนะครับพี่น้องหาอยู่หากินจักสิได้หยังโซ้ยจักสิได้หยังกินพี่น้องร้านค้าร้านขายก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ มาหาย่างหาแนวโซ้ยพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทำการแสดงอยู่อ่า <coughs> โอ้ยบ่แม่นแสดงอยู่ไอเด้อพี่น้อง แสดงอยู่บ้านสมโฮงนะครับพี่น้อง บ้านสมโฮงนะครับอ่าอำเภอประทุมรัตน์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ขายแบบนี้
พี่น้อง
ฝั่งนู้นไหม
ร้อยเอ็ดร้อยใจมาให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะ
อ่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ
ยังกล่องข้างหลังคือมวนแต่
มาหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำซะก่อนพี่น้อง
อยู่นี่มีตามสั่ง
ร้านค้าหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหลายมีแต่แนวเดียวๆแหมพี่น้อง ลูกชิ้น หลักๆลูกชิ้นปลาหมึก <coughs> แนวอยากก็อ่า อยากกินแบบของบ้านบ้านลวกผักตำแจ่วทอดหมูไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายามในงานสิมันสิบ่ค่อยมีขายดอกเนาะแนวจั่งซี้ เป็นจั่งใดแหน่น้อพี่น้องพากันหมานแหน่บ่มื้อนี้ฮอดสี่โมงแล้วมิดซีรีเนาะไผก็ได้เนาะนะครับ เงียบคัก เลขออกทะเบียนรถเจ้าของ กลับบ้านไปเอารถมา มาขี่ เป็นหยังพัดมาออกทะเบียนรถ ทะเบียนรถไก่สี่ศูนย์สองสามตรงตรงเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีโชคบ่มีลาภคือว่าล่ะพี่น้องอืมพากันย่างจนว่าสุด ผลสุดท้ายสิได้หยังกินสิกินหยัง
แต่เขามันไกลนี่แล้ว
หลีกรถแหน่นั่นน่ะ
เซนี่นะ
พากันกินหยัง
ใช่ใช่อ่ะ
เลขออกก็ออกงามอยู่เนาะพี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่ว่ามันเป็นเลขอั้นไผสิซื้อได้เลาะหาแนวโซ้ยพี่น้องสิโซ้ยกับหยังจั่งสิแซ่บแนวอยู่แนวกิน
เรา
ทางโค้งหม้องนี้อันตรายแหน่อยู่เดะสิพากันกินหยังนี่ มีตำป่าร้านนั้นเป็นตาแซ่บตาโซ้ย <coughs> โอ้ย
เขาบ่ทันสูบ
ข้าวบ่ทันสุก เพิ่นเฮ็ดขายยามใดเพิ่นยังบ่ทันได้สุก ข้าวก็ดาย ตำป่าตำใจเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ไอจั่งแม่นนานเซาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ไอช่วงนี้ จักว่าเป็นจั่งใดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง
ไฟเพิ่งมาหรือเปล่าหนู ใจเย็นๆโมโหหิวติ
หลายอันหลายอย่าง โอ้ บักโม แตงโม
สีอะไรดีคะ
สีเหลืองหวานบ่เอื้อย
หวาน จริงหวานกว่าสีแดงอีก
แม่นบ่ หวานกว่าสีแดง
คะ
ถุงละเท่าใดนี่ครับ
ช่วงนี้สีแดงมันบ่ค่อยหวาน มันน่าจะ
อันนี้มันเป็นน้ำผึ้งแน่นอนบ่
แม่นค่ะ
ถุงละสามสิบบาท หาเงินแป๊บหนึ่ง เออ เสื้อกันหนาวคือเป็นตา คืองามงามแท้พี่น้อง เสื้อ เสื้อกันหนาวแหม คือสวยแท้ มาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าไก่บ่รู้ว่ามาจากไส พอดี อ่า พี่ พี่โคก เอ้อ พี่ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดว่าอั่น ครูโอนเงินเข้า อั่น บัญชีสามพันเด้อว่าซั้น ไก่ก็ดีใจเบิด <coughs> เห็นเงินเข้าบัญชีสามพันพี่น้องนึกว่าแม่น อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีส่งกำลังใจมาให้ ที่แท้แล้ว อั่น มื้อเช้านี้เต้อ ตอนเต้ยลานะครับ ตอนเต้ยลามี อั่น มีเอื้อยหน้าเวทีว่าซั้น อ้ายเบิร์ดว่าเอาเงินให้สามพันว่าฝากให้ทีมแดนเด้อว่าซั้น สามพันคะแนนพี่น้องนะครับ สามพันคะแนนนี่สิไปหารสิได้ถูกผู้ละเท่าใดน้อพี่น้อง มาอีกแล้วครับกำลังใจมาอีกแล้วนะครับ ไผสิต่อยอดก็ต่อยอดได้เด้อพี่น้องเด้อ ไก่สิท่าจักมื้อสองมื้อซะก่อน เทื่อ เทื่อมีผู้ต่อยอด ถ้ามีผู้ต่อยอดก็สิได้ให้ อั่น ไอ้นี่นะครับ จั่งสิได้มาแจกมาจ่าย
คนงานดีขึ้นเป็นเรื่องสี่สู
อืม มันจั่งสิมาจ่าย
นางยัดใส่ลังแหม
อ่าทีมซะก่อนนะครับพี่น้อง มาเสื้อ เสื้อผ้าร้านนี้ก็สวยอยู่เดะครับพี่น้อง สามพันคะแนนว่าซั้นมื้อเช้านี้เพิ่นว่าฝากให้ทีมแดนเด้อว่าซั้นเอาไปบริหารจัดการกันเอาว่าซั้น อันนี้ร้านขายส้มพี่น้อง นั่นล่ะไก่ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นล่ะ ห่าเที่ยว่า อ่า มีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา อ่า ใจดีอยากจะ อ่า ร่วม อ่า สมทบอีกให้กำลังใจทีมแดนอีกนะครับ ไก่ก็ขอเป็นสะพานบุญนะครับ ให้ทีมแดนแล้วก็ทีม อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่นะครับพี่น้องครับ อ่า สามพันคะแนนก็สิ ตอนนี้แดนจะว่ามัน มันเหลือเท่าใด เทิง เทิง อ่า เก่าเทิงใหม่ก็ได้พี่น้อง <coughs> สิได้ไปเช็ก สิได้เช็กใหม่อยู่นะครับ มื้อนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกพี่น้องเอ้ย เอารถมาเอง แล้วก็ขึ้นรถก็มื้อเช้านี้ก็ไลฟ์สดแล้วก็เข้าเฝ้าพระอินทร์น็อกยาวเลย มาฮอดก็หาหม้องหลับหม้องนอน หลับแล้วก็ตื่นขึ้นค่ำค่ำสี่โมงกว่า อาบน้ำแล้วก็เดินทางมา อั่น จัดของ จัดของแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องมาหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำแล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนี่ล่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดี อั่น ไก่ก็บ่รู้ว่ามาจากไส มีแต่อ้ายเบิร์ดบอกว่าเพิ่นฝากให้ทีมแดนของเราสามพันคะแนนว่าซั้น ไก่ก็เลยมาเว้าประชาสัมพันธ์เพื่อพี่น้อง บอกพี่บอกน้องนี่แหละ เพื่อที่ว่าอยากจะให้กำลังใจทีมแดน อยากจะ อ่า ต่อยอดหรือว่าร่วมสมทบให้กำลังใจทีม อ่า แดนของเรา ก็ร่วมต่อยอดได้เด้อพี่น้องเด้อ คันพี่น้องว่า เอ้อ เลขบัญชีอิหยังหรือจั่งใดเป็นแบบใด พี่น้องสามารถทักมาได้ที่ Facebook ของไก่ก็ได้ ชื่อ Facebook ไก่ ครูไก่เพชรบ้านแพง เป็นภาษาไทยเด้อครับเด้อ ทักมาเว้ารายละเอียดก็ได้ อยากต่อจั่งซั้นจั่งซี้ อยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมแดนแล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับ เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ไก่ขออนุญาตหาถ้วยข้าวถ้วยน้ำซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ